สวัสดีครับนี่ตัดขนเจ้าแพรวาไม่ต้องผูก ไม่ต้องจับใดๆทั้งสิ้น ให้มันเหมือนแพ้ราคาแพง แพ้บ้านเราไม่ดื้อ ไม่ต้องผูก ไม่ต้องจับ เนาะ นี่ดูไม่มีการผูกใดๆทั้งสิ้น วิธีแก้แพ้สายเหลืองก็คือโกนแล้วให้ขนมันขึ้นใหม่ มันจะเหลืองเกินไปละ นี่ก็เป็นแพรวาแพะลูกรักเลย อันนี้ตัดออกไปเนี่ยเออเออ เละไปหมด ไหนดูสิ สวยแล้วสวยแล้วยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆโอเค อีกหน่อยอีกหน่อย นิ่งๆนิ่งๆ อันนี้ก็ลองหวีเบอร์สาม โดยช่างผู้ชำนาญการประสบการณ์มากว่าสี่สิบปี มันมีแต่เนื้อทั้งนั้นเลยนี่มันไม่มีขนเลยอ่ะ มันอ้วนมากอะแล้วก็ฟันเหยินทีเนี้ยพอกินอ่ะ ฟันมันก็เหยินออกมา ทีนี้เขาก็จะรู้เลยว่าแพะอายุเท่าไหร่เนี่ยเห็นไหมฟันเหยินออกมาเนี่ย เก็บฟัน ห้ามเอาฟันออกมาเวลาแบบ มันจะทำให้คนอื่นรู้ว่าเราอายุเยอะแล้วไงพออายุเยอะแล้วมันก็เกิดการแก่ทีเนี้ยนะไม่ต้องกลืนน้ำลาย เวลาเดินให้เก็บฟัน คนจะได้ไม่รู้ว่าเราอ่ะอายุเยอะโอเคไหม โอเค ไปเดี๋ยวเราลงไปเล่นข้างล่าง ไป ลงไปเที่ยวกันเถอะ มาเปิดประตูแพรวาลงไปสักหน่อยโอ้ มา ไปเรียบร้อย ไปคิวต่อมาพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้วตรงนักเรียน คิวไหนต่อ น้องออมต่อ ไหน เออน้องออมท่าหน่อยน้องออมท่าหน่อย น้องออมมา คิวต่อมาคิวต่อมา ไหนโอ้น้องออมนี่ขนเละมากแม่จะปิดประตูหนีจะปิดประตูเองซะแล้วรู้ ไหนมา เข้ามาเข้ามา ไหนดูสิ ดูขนเด้ ดาวเรือง บ้านเราก็แบบจะเลี้ยงแพะแบบ ให้เชื่อง เพราะเวลาฉีดยาเวลาตัดขนเงี้ยพ่อเราดูแลอาจจะได้ง่ายไงเนี่ยแหละถ้าแพะเชื่องมันจะดูแลง่าย ไม่งั้นนะวิ่งไล่จับกันตาเหลือกเลย เอาออกเอาออก เพื่อสุขอนามัยที่ดีจะได้สะอาด นี่ก็สกปรกไปหมดแหละ พอสกปรกแล้วใครจะอยากมาเล่นด้วยล่ะก็ไม่มีใช่ไหม ก็ไม่มีใครก็อยากเล่นด้วยแพ้สกปรกอ่ะ หนูก็ต้องรักษาความสะอาดถ้าฉี่แล้วก็อย่านอนทับ ถ้านอนทับก็กลายเป็นแพ้สกปรกพอเป็นแพ้สกปรกอ่ะไอ้โจ้มันก็ไม่อยากเล่นด้วยเห็นไหมไอ้โจ้บอกเหม็นเหม็นอย่างเงี้ย ให้ทำยังไงอ่ะ ไม่ได้เลยต้องดูแลสุขภาพ เราเป็นผู้หญิงอ่ะ เราต้องรู้จักการดูแลตัวเอง ห้ามทำตัวสกปรก แล้วฝนมันก็ตกแล้วจะอาบน้ำให้ได้ยังไงมันอาบน้ำไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยกัน อย่ามารอพ่อมาตัดขนตัดขนอย่างเดียวพ่อก็ทำงานเหนื่อยทีเนี้ย งานอื่นก็มีเยอะแยะจะมาดูแลตัวเองยังไงไหว ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ ไหนดูดิ เนี่ยสกปรกเลยแล้วเดี๋ยวเวลาคลอดลูกก็สกปรกอีก ไม่ได้เลย ยิ้มหรือเปล่าเวลาออกกล้องน่ะไม่สวยนะ โอเคโอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนกับน้องออมเดี๋ยวมันหลับนะนี่ ไปเลย